Oh, how's that for a goal? A finish of true class!
ฝากทุกคนกดติดตามช่อง bomzaghi four ผมจะรีวิวเกมใหม่สนุกๆอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นเกมฟุตบอล จะสอนวิธีและเทคนิคการเล่นอยู่เสมอ อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับพบกับผม bomzaghi four นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม PES สองพันสิบเก้า Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้สกิล Knuckle Shot นะครับ หรือลูกยิงส่าย ลูกยิงล่องหน ลูกยิงไร้เงา <laughs> แล้วแต่จะเรียกครับผมก็เป็นการใช้สกิลในขณะที่เราได้ลูกฟรีคิกนะครับ เราก็ให้นักเตะที่มีสกิล Knuckle Shot นะครับผมเป็นรับหน้าที่มือสังหารฟรีคิกนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูคุณสมบัติของสกิลนี้นิดนึงนะครับผม Knuckle Shot เนี่ยจะเป็นการยิงลูกฟรีคิกที่เวลาลูกบอลวิ่งพุ่งออกไปแล้วนะครับผมลูกบอลมันจะ ส่ายนะครับส่ายนิ่งส่ายนะครับทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยอาจจะหลงทิศทางนะครับ แล้วก็รับยากมากๆนะครับผมก็ ใครที่จะใช้สกิลนี้นะครับผมก็ต้องไปสำรวจนักเตะของตัวเองก่อนนะครับว่ามีสกิล Knuckle Shot นี้หรือเปล่านะครับผมเราไม่สามารถให้นักเตะทุกตัวนะครับมายิงแล้วให้ลูกบอลส่ายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูกันนิดนึงนะครับ เราอยู่ที่ My Club ของเรานะครับเรากดไปที่ Players นะครับแล้วก็กดไปดูที่นักเตะของเราที่เราจะดูนะครับ ก็เรารู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าในทีมของเราเนี่ยใครเป็นผู้รับหน้าที่สังหารฟรีคิกนะครับก็กดไปที่ Player Details นะครับแล้วก็กดไปที่ด้านขวามือสุดเลย ก็เช่นเดิมครับก็เป็นตาราง Player Skill นะครับผมสำรวจดูว่ามี Knuckle Shot หรือเปล่านะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมีทุกเวอร์ชั่นทุกตัวอยู่แล้วนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็ได้นะครับผมเวลาเขายิงฟรีคิกเนี่ยเขามักจะใช้ Knuckle Shot อยู่เสมอในชีวิตจริงนะครับผมอ่าก็อาจจะมาดูตัวอื่นกันได้นะครับโดยปกติแล้วนะครับผมนักเตะบางตัวก็อาจจะไม่มีสกิลนี้แต่ว่าเขาเป็นนักเตะที่ยิงฟรีคิกดีนะครับดีบาร่าของผมก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ยิงฟรีคิกดีนะแต่แรกเริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะไม่มี knuckle shot นะอันนี้คือมีเพราะว่าผมเปิดใช้ไอเทมสกิลนะครับไอเทมสกิลนะครับไอเทม player skill เพื่อสุ่มสกิลให้นักเตะเพิ่มเติมนะครับผมก็ไปสุ่มได้ knuckle shot ให้ดีบาร่ามานะครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะมาดูนะครับ อ่าเนี่ยครับวิธีการใช้นะครับก็คือกด use item new player skill นะครับแต่อย่างที่บอกนะมันจะสุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสกิลนะครับเราก็อาจจะไปลุ้นดูดูว่าจะได้ knuckle shot หรือเปล่านะครับส่วนสกิลในเกมนี้มีเยอะมากนะครับมันก็จะสุ่มมาให้กับ สุ่มสกิลที่เหมาะสมกับ ตำแหน่งของนักเตะด้วยนะครับผมเราก็เราไม่สามารถเอานักเตะผู้รักษาประตูไปสุ่มเพื่อให้ได้ knuckle shot ได้ <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งแล้วก็ความสามารถของนักเตะด้วยนะครับเนี่ยฮะอันนี้ดานิเอล ปิชโรผมยังไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของสกิลนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของการยิงฟรีคิกก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยการยิงฟรีคิกน้ำหนักของลูกบอลนะครับผมมันขึ้นอยู่กับความไวของนิ้วเราที่เราปัดไปที่เราวาดไปนะครับผมยิ่งเราวาดไปด้วยความไวมากนะครับลูกบอลมันก็จะแรงมากนะครับถ้าเราวาดไปช้านะครับลูกบอลมันก็จะช้ามากนะครับผม นอกจากทิศทางแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับความไวของนิ้วเราด้วยนะฮะอย่างผมกดให้ดูนะครับผมจะกดแบบ ทิศทางได้ด้วยนะครับแต่ว่าความไวของนิ้วผมก็จะไวมากนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือไว ไวนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ความความแรงของลูกบอลมันก็จะแรงขึ้นนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดว่าผมปัด ช้าๆนะครับผมแต่ว่าข้ามกำแพงนะข้ามกำแพงนะแต่ว่าปัดช้านะครับ เนี่ย อันนี้ผมปัดช้ามากเลยนะ เมื่อสักครู่นี้มันข้ามกำแพงนะแต่ว่า เราปัดช้าไงลูกบอลมันก็จะช้ามากนะครับผมมันเอาไว้ใช้ตอนที่แบบว่าเรายิงในระยะใกล้ๆนะฮะมันก็จะค่อยๆหยอดข้ามกำแพงไปนะครับอันนี้คือความรู้พื้นฐานนะทีนี้ในการยิงลูก knuckle shot หรือลูกยิงส่ายเนี่ย เราจะต้องยิงด้วยความแรงระดับปานกลางนะครับไม่ไม่ไวมากไม่ช้ามากนะครับในการปัดนะ ไม่ไวมากแล้วก็ไม่ช้ามากและที่สำคัญนะครับไม่ใช่ลูกโค้งไม่ใช่ลูกปั่นนะครับ เราปั่นแบบนี้ไม่ได้นะครับปั่นแบบนี้ไม่ได้นะวาดแบบโค้งอย่างเงี้ย knuckle shot ไม่ไม่แสดงผลนะครับ ไม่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 ส่งผลนะครับผม เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเลยคือต้องยิง ต้องยิงแบบ เอ่อลูกลูกตรงๆนะครับลูกตรงๆนะครับแล้วก็ความไวระดับปานกลางนะครับ กดให้ดูนะครับ อ่าลูกตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ความไวระดับปานกลางนิดนึง เนี่ยมันก็จะส่ายนิดนึงนะครับ เหมือนเรายิงไปแล้ว อ่าเหมือนเราเล่นเหมือนเราเล่นเตะบอลนะฮะเตะบอลหรือเรียกลูกวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยเวลาเราเสิร์ฟหรือว่าเราเรายิงไปแบบความเร็วปกติแต่ลูกบอลไม่หมุนนะลูกบอลนิ่งมากเนี่ยครับเวลามันเคลื่อนที่ไปอ่ะ มันจะส่ายส่ายขวาอ่าส่ายซ้ายส่ายขวานะครับผม อ่าน้ำหนักอาจจะ ไม่ได้เนี่ยครับสังเกตลูกบอลที่มันหลุดไปนะ ลูกบอลที่มันเอ่อ หลุดออกจากเท้าไปอะครับถ้าเกิดลูกบอลมันหมุนนะเหมือนดูลายดูลายลูกบอลก็ได้ครับถ้าลูกบอลมันหมุนนะแสดงว่าอันนั้น knuckle shot ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกบอลมันนิ่งมาก นะครับ ลูกนี้น่าจะได้ เนี่ยลูกบอลมันนิ่งมากเห็นไหมมันจะส่ายตอนท้ายเห็นไหมครับ ระยะที่มันแบบเอ่อ เหมาะสมสำหรับการใช้ knuckle shot มากที่สุดนะครับ ก็ประมาณประมาณเส้นทางระยะประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าใกล้มากเนี่ยมันก็ก่อนมันจะส่ายลูกบอลมันจะตกแล้วไง ทิศทางลูกบอลมันตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดดูใกล้ๆนะ อันนี้ถ้าใกล้นะครับ มันก็อาจจะได้ผลแหละ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะ นี่เห็นไหมครับส่ายนิดนึงนะครับ แต่ลูกบอลกว่ามันจะส่ายอ่ะมันจะประมาณ ลูกบอลกว่ามันจะมุดเอ่อ ตอนที่มันกำลังจะมุดลงอ่ะเออมันมันถึงจะส่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใกล้มากเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลเท่าไหร่นะลูกถ้าเกิดใกล้มากเราควรจะยิงแบบลูกปั่นไซส์ดีกว่านะครับ อ่าถ้าเกิดว่า เอ่อระยะประมาณนี้นะฮะก็ลองยิงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงปัดไปนอกทิศทางนะครับ ปึ๊บ นี่นอกทิศทางนะ ดูดูดูทิศทางของบอลนะมันจะส่ายนิดนึงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับนักเตะของเราด้วยนะพลังการยิงนะครับผมถ้าเกิดมี ความ การยิงดีมาก เก้าสิบ ขึ้นเนี่ยครับผมมันจะส่งผลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้ส่ายเห็นไหมฮะ มันจะส่ายตอนที่ลูกบอลมันจะมุดลงนะครับ ต้องลองต้องลองฝึกกันดูนะครับ ถ้าเป็นโรนัลโดเนี่ย ถ้าเป็นโรนัลโดเนี่ยเอ่อถ้าเราได้มาแรกๆ ถ้าเรายังไม่ train เลยยังเวลเวลหนึ่งเวลสองอะไรเงี้ยครับผมเอ่อมันก็จะส่งผลนะ แต่ว่ามันยิงไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเวลสูงเรื่อยนิดนึงนะครับผมการยิงจะยิ่งยิ่งยิ่งดีขึ้นนะครับอ่าที่ผมบอกตอนแรกนะ ในการยิงให้มันทิศทางแบบตรงๆนะครับผมเราสามารถ หักมุมเฉียงแบบนี้ก็ได้นะ ตรงๆหมายถึงว่าเวลาวาดไปอะครับ จะอ่านไม่ได้ตรงๆจอก็ได้นะ แต่ว่าตรงในการตรงในมุมมองที่เฉียงก็ได้นะครับอาจจะแบบนี้นะครับ ผมหันหน้าไปทางนี้นะ แต่ว่า ผมปัดไปด้านซ้ายนิดนึงนะครับ แบบมุมเฉียงนะ แต่ว่าไม่โค้งนะ ทิศทางไม่โค้งนะ แบบนี้ เนี่ยมันจะส่ายเห็นไหมไม่ว่าเราจะเล็งไปด้านไหนอ่ะขอให้มันแบบ ตรงๆนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ไม่ใช่เส้นโค้งนะฮะมันก็จะลูกบอลมันก็จะส่ายนิดนึงนะครับ ลองอีกทีหนึ่งนะ แบบเฉียงๆแบบนี้นะครับ แต่ผมปัดไปด้านซ้ายนะ นี่มันก็จะ ทิศทางตรง แต่ว่ามันจะส่ายไหมส่ายออก คืออยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ การส่ายซ้ายหรือส่ายขวาเนี่ย เราไม่สามารถบังคับได้นะครับ เราไม่สามารถบังคับได้นะ มันจะสุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่า knuckle shot ติดแล้วเนี่ย มันจะส่ายซ้ายหรือส่ายขวาเนี่ยมันจะสุ่มนะครับ อ่าอย่างแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะยิง ออกกรอบนะครับ เล็งไปออกกรอบนะ แต่ว่าเราก็ต้องไปลุ้นว่ามันจะส่ายเข้าหรือส่ายออก ถ้ามันส่ายออกมันก็ยิ่งออกไปใหญ่ใช่ไหมถ้ามันส่ายเข้ามันก็มีโอกาสที่จะเข้าประตูนะครับ นี่ครับผมยิงออกกรอบนะดูว่ามันจะส่ายเข้าหรือส่ายออก อันนี้ส่ายเข้าเห็นไหมพอส่ายเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ประตูนะครับเห็นไหมต้องดูช้าๆตรงนี้มันจะส่าย ปึ๊บ ถ้าเกิดเราวาดช้ามากมันก็อาจจะไม่ส่งผลนะอ่าเนี่ยแบบนี้ส่งผลเห็นไหมครับมุดลงด้วยส่ายแล้วมุดลงนะครับผม อ่าถ้าการยิงเอ่อ จากนักเตะที่พลังไม่ดีนะครับผมมันก็จะทำให้ทิศทางแล้วก็น้ำหนักไม่ดีด้วยนะฮะ บางคนนะครับผมอาจจะเล่นแบบยิงแบบ หลอกผู้รักษาประตูนะครับคือทิศทางเป้าหมายเนี่ยเล็งไปที่ตรงกลางเลยครับเล็งไปที่ผู้รักษาประตูเลยนะครับบางครั้งบางคนอาจจะใช้เทคนิคนั้นก็ได้นะครับแล้วเวลาผู้รักษาประตูเนี่ยเวลาเขามองมาครับ ลูกบอลมันจะตรงตัวเขาใช่ไหมแต่เวลาลูกบอลมันจะทิ้งน้ำหนักลงมันจะส่ายออกมันจะทำให้งงนะครับ แบบนี้นะฮะผมเล็งไปที่ตรงกลาง อ่าแล้วจะส่ายส่ายนิดนึงนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดจังหวะมันได้น้ำหนักมันได้ทิศทางมันได้นะครับมันก็จะส่ายหนีผู้รักษาประตูแล้วก็เป็นประตูได้ด้วยนะครับ นี่ฮะผมเล็งตรงๆเลยนะ ปึ๊บ อ่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่า <laughs> ส่ายหรือไม่ส่ายด้วยนะครับผมบางจังหวะนะฮะ ลองอีกทีหนึ่งนะครับผมจะเล็งแบบตรงๆผู้รักษาประตูเลย ปึ๊บ น้ำหนักอาจจะ มากไปนิดนึงแต่ไม่รู้จะส่ายหรือเปล่าเนี่ยส่ายด้วยเห็นไหมเห็นไหมฮะ ก็ ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในการยิงฟรีคิกนอกจากลูกปั่นไซด์นะครับผม ลองอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นี่ส่ายหนีเห็นไหมส่ายหนีผู้รักษาประตูขยับหลงทางนิดนึงนะครับผม
Great chance to take a lead.
ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับสกิล Knuckle Shot นะครับผมก็เอาไปใช้ให้ถูกจังหวะนะครับผมพยายามประมวลผลว่าฟรีคิกระยะนี้นะครับเราควรจะยิงแบบไหนยิงลูกปั่นไซด์ปั่นโค้งหรือยิง Knuckle Shot นั่นเองนะครับโอเคสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับก็ฝากกด Subscribe ปุ่มสีแดงด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้ต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref. Cristiano Ronaldo! Oh, what a goal! What a goal! Yeah, and they may well have set their sights on an early second half goal, but it still needed a top player to produce a magical finish, and he may well need to conjure up another to add a little comfort to, to this narrow advantage. Oh, that is a bit special. Oh, what a hit, Peter. You just can't do anything about that. That's genius.